เรื่องฝีหน้าคนยุคคอมพิวเตอร์ เช้าวันที่เจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คลินิกของนายแพทย์จาง ได้รับคนไข้พิเศษรายหนึ่ง เป็นเด็กชายอายุ สิบสาม ปี พ่อแม่เป็นผู้พามาพบแพทย์ ก้าวแรกที่เด็กชายหลี่เจีย ย่างเท้าเข้ามาในคลินิก ก็พาให้ความรู้สึกอึดอัดแก่ทุกคน เพราะนอกจากใบหน้าซีดเซียว เขียวคล้ำที่ทำให้คิดได้ว่า เด็กคนนี้คงมีกรรมหนักแล้ว กลิ่นเหม็นอย่างร้ายกาจของแก ยังทำให้ทุกคนทนไม่ได้จนอยากอาเจียน หมอจางตรวจดูอาการของเด็กแล้วรู้สึกหนักใจ ไม่กล้ารับไว้รักษา พ่อแม่ของเด็กได้แต่กราบวิงวอน เพราะรู้ว่านอกจากหมอจางแล้ว หมอที่ไหนก็ไม่มีทางรักษาลูกของเขาได้ หมอจางนอกจากจะเป็นแพทย์ที่มีความสามารถแล้ว ยังเป็นแพทย์ผู้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโลกวิญญาณอีกด้วย พ่อแม่ของเด็กรู้ว่า โรคของลูกเป็นโรคที่ไม่อาจรักษาให้หาย เมื่อหมอจางได้กราบขอพระบารมีจากพระโพธิสัตว์กวนอิม และพระองค์ได้โปรดประทานชี้แนะแล้ว หมอจางจึงรับปากกับพ่อแม่ของเด็กว่า จะพยายามรักษาให้สุดความสามารถ แต่ขอให้พ่อแม่ของเด็กให้ความร่วมมือ จะต้องพาลูกมาเปลี่ยนยาชำระแผลตรงเวลาทั้งเช้าทั้งเย็น และอาหารที่จะรับประทานต้องเป็นไปตามที่หมอกำหนดให้เท่านั้น พ่อแม่ของเด็กก็รับปากอย่างแข็งขัน เริ่มต้นเช้าวันแรกของการรักษา เด็กชายหลี่เจียถูกอุ้มเข้ามาในห้องปฐมพยาบาล พร้อมด้วยกลิ่นเหม็นอย่างร้ายแรง พอหมอจางราดน้ำยาลงบนแผล แกร้องเสียงโหยหวนดังลั่นเหมือนเจ็บจนสุดจะทน และทันใดนั้น หมอจางก็ต้องสะบัดเท้าซ้ายของหมอเองโดยแรง ความรู้สึกเหมือนถูกใครข่วนหนักๆ หมอสั่งให้คนอื่นๆรีบหลบออกไปจากห้องให้หมด คงเหลือแต่หมอกับผู้ป่วยเท่านั้น หมอก้มลงดูที่เท้าของตัวเอง ก็ได้พบว่าบริเวณที่ถูกข่วนนั้นถุงเท้าฉีกขาด มีรอยเล็บเป็นทางยาว ตำแหน่งเดียวกับแผลของเด็กผู้ป่วย หมอรู้ชัดว่าโรคของเด็กชายหลี่เจียเป็นโรคที่เกิดจากเจ้ากรรมนายเวร แผลที่เป็นอยู่นั้นเน่าเฟะ กินลึกเข้าไปจนเห็นเอ็นและกระดูกสีขาว ในขณะที่หมอกำลังจัดการกับแผลที่เท้าของเด็กอยู่นั้น ก็สัมผัสกับสิ่งลี้ลับอะไรได้อีกบางอย่าง วันรุ่งขึ้น เมื่อสองสามีภรรยาพาลูกกลับมารักษาอีก หมอก็ถามพ่อของเด็กว่า เด็กคนนี้เป็นลูกของคุณหรือ สองสามีภรรยามองหน้ากันเมื่อได้ยินคำถามของหมอ หมออยากให้คุณทั้งสองบอกความจริง มิฉะนั้นจะแก้ไขอะไรไม่ได้ เพราะโรคที่เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่บุญกุศลจริงๆ ก็ยากจะรักษาให้หายได้ สองสามีภรรยาไม่ตอบคำถาม หมอจึงพูดกับพ่อของเด็กอีกว่า เด็กชายหลี่เจียเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในไทเป ในใบประวัติคนไข้บันทึกไว้ว่า ผู้ป่วยป่วยด้วยโรคมะเร็งในเม็ดเลือด โรคแทรกซ้อนคือแผลใหญ่ที่เท้า ซึ่งเชื้อโรคได้ลุกลามเข้าไปในอวัยวะภายในทั่วตัวจนไข้ขึ้น หนาวหนาวร้อนร้อนๆตลอดเวลา ในช่องปากเป็นแผลไปทั่ว เส้นโลหิตฝอยแตก กล้ามเนื้อทุกส่วนหดตัวเสื่อมโทรม ปรากฏจุดเล็กๆสีม่วงตามผิวหนังทั่วตัว จะต้องได้รับการให้เลือดวันละ หนึ่งพัน ซีซี ผู้ป่วยไม่อาจรับประทานอาหารเองได้ หมอรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของคุณ แต่เหตุใดแกจึงใช้แซ่สกุลของคุณ ทั้งคู่ยังคงไม่ยอมตอบ จนหมอต้องถามซ้ำด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดว่า พ่อแท้ๆของเด็กไปไหน แกเป็นลูกของดิฉันจริงๆ คนนี้แหละพ่อของเด็ก แม่ของเด็กตอบคำถามเสียเอง และชี้มือไปที่สามี ไม่ใช่ หมอปฏิเสธอย่างมั่นใจและพูดต่อไป พ่อของเด็กเป็นคนพื้นเมืองไต้หวัน ส่วนคนนี้เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ บอกหมอสิว่า พ่อของเด็กหายไปไหน แม่ของเด็กหน้าซีดตัวสั่นไม่กล้าตอบอีก หมอจึงพูดต่อไป ผู้ชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อแจ็คเก็ต ใบหน้าอาบไปด้วยเลือด ลูกในตาข้างซ้ายถลนออกมานอกเบ้า แก้มข้างซ้ายมีบาดแผลฉกรรจ์ กระดูกท้ายทอยแตกแยก กระดูกสะบักซ้ายยุบไป สภาพของเขาน่าเวทนามาก วิญญาณผีผู้ชายคนนี้เป็นใคร มิทันที่หมอจะพูดจบลง แม่ของเด็กก็ร้องไห้โฮ เมื่อระงับอาการโศกเศร้าได้บ้างแล้ว นางก็สะอื้นไห้ตอบว่า ชายคนนั้นคือสามีคนก่อนของดิฉันเอง เมื่อสิบสามปีก่อน ด้วยความยากจน วันหนึ่งเขาเข้าป่าไปรับจ้างตัดฟืน ในวันที่สี่ที่ทำงาน เขาเอากระบอกน้ำไปใส่น้ำดื่มจากลำธาร ขณะที่เดินข้ามสะพานไม้ไผ่บนเขา เขาก็พลาดตกลงไปตาย ว่าแล้วนางก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นอีก ต่อมาด้วยความศรัทธาและบารมีธรรมของหมอจาง หมอได้เชิญวิญญาณของชายคนนั้นมาเล่ารายละเอียด ความจริงทุกอย่างได้กระจ่างขึ้นว่า เขาได้ตายไปแล้ว สิบสาม ปี สิบสาม ปีที่ผ่านมา เขาต้องถูกจองจำทรมานอยู่ในขุมนรกของผีตายโหง เพิ่งจะได้รับการปลดปล่อยออกมา เขาดีใจรีบกลับมาหาเมีย เพื่อหวังจะระบายความทุกข์ให้ฟังบ้าง แต่เมื่อมาถึงก็เห็นเมียมีชายอื่นอยู่เคียงกาย ทั้งยังมีเด็กชายอีกคนหนึ่ง เขาทั้งเสียใจและแค้นใจยิ่งนัก เมื่อพินิจดูเด็กชายคนนั้น ก็รู้สึกว่าใบหน้าคุ้นๆเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน ประกอบกับได้ยินเขาเรียกชื่อเด็กคนนั้นว่าหลี่เจีย จึงระลึกขึ้นได้ว่าเด็กชายหลี่เจียคนนี้แท้จริงก็คือคู่อริของตนเมื่อเจ็ดชาติก่อน เป็นคนที่ตนต้องตามหาอยู่ทีเดียว จึงตัดสินใจเอาเด็กคนนี้ไป หลังจากนั้นตลอดเวลาครึ่งเดือน วิญญาณของเขาก็เฝ้าคอยจังหวะเหมาะอยู่หน้าบ้านของชายสามีใหม่ เมื่อเห็นพ่อลูกเขาคุยกัน ก็ยิ่งเจ็บแค้นยิ่งนัก วันหนึ่ง พ่อซึ่งรับราชการเป็นนายร้อยทหารกำลังจะออกจากบ้านไปเข้ากรม วิญญาณตรงเข้าไป หมายจะกระชากตัวทำร้ายเขาให้สมแค้น แต่ยังไม่ทันลงมือก็ต้องชะงัก ด้วยเสียงตวาดจากเทพเจ้าเบื้องบนว่า ทหารเป็นรั้วของชาติ วิญญาณจะล่วงเกินเขาไม่ได้ วิญญาณจึงกลับเข้าไปในบริเวณบ้าน เห็นเด็กชายหลี่เจียกำลังเล่นซนอยู่ข้างสะพานไม้ไผ่ที่ทอดข้ามร่องดินข้างบ้าน วิญญาณจึงฉวยโอกาสผลักเด็กให้ตกลงไป จากสะพานจนเด็กหัวแตกเลือดไหลอาบ วิญญาณคิดว่าจะฉวยโอกาสนี้อีกเหมือนกัน บีบเค้นให้เด็กตายแล้วพรากวิญญาณไปจากร่าง แต่เมื่อเห็นเด็กตกใจร้องจ้า ก็ทำไม่ลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิญญาณรักเมียของตนเหลือเกิน เกรงว่าหากลูกชายของนางต้องตายอย่างกระทันหัน นางจะทนไม่ได้ จึงได้แต่อดใจแค้น แล้วไปจากที่นั่นก่อน วันหนึ่ง เมื่อได้โอกาสเหมาะ วิญญาณก็ล่อใจให้เด็กชายลีเจียออกไปเก็บหอยโข่งในนา ให้เด็กลงไปย่ำโคลนจนขาสกปรกไปหมด เมื่อกลับมาล้างขาที่บ้าน ปรากฏว่าเกิดเป็นตุ่มพุพองดำๆขึ้นแล้วแตกน้ำเหลืองไหล แม่ต้มน้ำร้อนให้อาบ แผลนั้นก็ยิ่งบวมแดง แม่จึงพาลูกไปหาหมอ แต่ยิ่งทายาก็ยิ่งเจ็บจนทนไม่ไหว ตัวร้อนจัดหนาวจัดสลับกันไป พอวันที่สามเห็นว่าแผลจะกลายลุกลามไปใหญ่ พ่อแม่จึงรีบส่งตัวลูกเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทหาร เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ล้วนเป็นฝีมือชั่วร้ายของวิญญาณตนนี้ทั้งสิ้น เด็กชายหลี่เจียได้รับความทรมานมาก แต่วิญญาณก็ยังไม่หนำใจ พอถึงเวลาโมงยามที่กำหนดก็เข้าสิงร่างของเด็ก ดูดเลือดบ้าง ขบเนื้อบ้าง ทุกวิถีทางที่จะทำลายเด็กได้ สุดท้ายหมอจางก็ขอให้วิญญาณปรากฏตัว โดยใช้กระจกลงยันต์ส่องดูภาพ ก็ปรากฏใบหน้าของวิญญาณบนกระจกบานนั้น ครั้งนั้นได้มีการถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานด้วย แต่เสียดายที่ผู้เรียบเรียงตามหามาไม่ได้ ในขณะทำพิธี นอกจากหมอจางแล้ว ยังมีพระอาจารย์เฉากัง และพระเถระผู้ใหญ่อีกหลายรูป หมอจางได้พูดกับวิญญาณว่า เวรควรระงับด้วยการไม่จองเวร สุดท้ายก็ได้เปิดเทปธรรมะให้ฟัง วิญญาณจึงได้สงบลง ในระหว่างที่หมอจางพูดจาตอบโต้กับวิญญาณที่สิงอยู่กับแผลที่ขาของเด็กชายหลี่เจีย ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็เห็นเป็นอย่างเดียวกันว่า แผลนั้นไหวตัวได้ มีลักษณะเหมือนหน้าคน มีตา มีจมูก ปาก และพอเทยาฆ่าเชื้อลงไป แผลนั้นก็รองรับและดูดยาจนแห้ง อีกทั้งน้ำตาก็ไหลออกมาจากในตาของแผล พ่อของเด็กพยายามชี้แจงให้วิญญาณเข้าใจว่าเด็กชายหลี่เจียเป็นลูกชายแท้ๆของวิญญาณเอง แต่วิญญาณไม่เชื่อ โต้แย้งว่าถ้าเป็นลูกชายของเขาทำไมไม่ใช้แซ่สกุลของเขา แต่กลับใช้แซ่สกุลของนายทหารพ่อใหม่ นายทหารชี้แจงอีกว่าที่ใช้แซ่สกุลของตน เพราะเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้รับสวัสดิการรักษาจากทางราชการ วิญญาณยังคงดื้อไม่รับฟัง และขอให้เรียกน้องชายของตนซึ่งยังมีชีวิตอยู่มายืนยันความเป็นจริง น้องชายของวิญญาณรับรองวิญญาณว่าหลี่เจียเป็นลูกของพี่จริงๆ พี่สะใภ้เพิ่งจะรู้จักอยู่กินกับนายทหารคนนี้เมื่อสามปีก่อน ด้วยความจำเป็นฐานะทางครอบครัวบีบคั้น ตอนนั้นหลี่เจียลูกของพี่อายุได้สิบขวบแล้ว เมื่อมีน้องชายยืนยันเช่นนี้ วิญญาณจึงเชื่อว่าเป็นจริง จึงขอร้องให้ทำพิธีช่วยวิญญาณของเขาให้ไปสู่ประตูธรรมด้วย หลังจากนั้นเด็กชายหลี่เจียก็หายวันหายคืน หมอจางยกค่ายารักษาให้ทั้งหมด อีกทั้งขอร้องให้พ่อแม่ของเด็กถือศีลกินเจกันทั้งครอบครัว เลิกเกี่ยวกรรมกับสรรพสัตว์ทั้งปวง และหมั่นสละทรัพย์สร้างบุญสร้างกุศล เมื่อแม่ของเด็กชายหลี่เจียเห็นว่าลูกหายดีแล้ว ความเคยชินที่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว และฝังใจกับค่านิยมที่กินเนื้อสัตว์มาตลอด ซึ่งแม้จะรับปากกับหมอจางเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่ได้ทำตาม อีกไม่กี่วัน ขณะที่เด็กชายหลี่เจียกำลังนอนพักฟื้นอยู่ในบ้าน อยู่ๆก็ร้องปวดท้อง ชี้มือไปกลางบ้านแล้วถามแม่ว่า ผู้ชายกับผู้หญิงคนนั้น หามหมูชิ้นใหญ่เข้ามาในบ้านเราทำไม แม่บอกว่าไม่เห็นมีใครที่ไหนเลย ลูกก็ชี้มือยืนยันว่า นั่นไง นั่นไง ดูสิ ดูสิ แต่แม่ก็มองไม่เห็นอะไร วันรุ่งขึ้น พ่อแม่จึงรีบพาลูกไปหาหมอจาง พร้อมกับเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้หมอฟัง หมอจางพิจารณาเด็กชายหลี่เจียอยู่ครู่หนึ่งแล้ว เอ่ยกับพ่อแม่ของแกว่า บัดนี้มีเจ้ากรรมนายเวรรายใหม่ ติดตามทวงหนี้เด็กชายหลี่เจียเป็นรายต่อไป มาประชิด ให้พ่อแม่เด็กรีบไปทำสังฆทานสมาทานศีลแล้วกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญ ให้เจ้ากรรมนายเวรโดยเร็ว มิฉะนั้นจะไม่ทันการ สองสามวันต่อมา หมอจางมีธุระต้องเดินทางไปไถจง จะต้องค้างคืนที่นั่นหนึ่งคืน พ่อแม่ของเด็กโทรศัพท์มาหาก็ไม่พบ เนื่องจากลูกชายเริ่มไม่สบายอีก เมื่อไม่พบจึงส่งลูกไปพบแพทย์ที่คลินิกแห่งหนึ่งใกล้บ้านก่อน แต่ปรากฏว่าอาการยิ่งทรุดลง ตอนนี้เองที่แม่ของเด็กนึกได้ว่าหมอจางสั่งให้สวดมนต์ภาวนาอยู่เสมอ จึงได้เอาลูกประคำที่ห้อยคอไว้ ออกมาภาวนาพระอมิตพุทธด้วยความจำใจ ภาวนาไปสักพักหนึ่งก็เห็นว่าลูกชายสงบนิ่ง ไม่ดิ้นรนเจ็บปวดครวญครางอีกต่อไป ก็เบาใจลง จึงพูดกับลูกชายว่า แม่ภาวนาให้ลูกหายเจ็บแล้วนะ พอดีหมอเข้ามาตรวจอาการ เมื่อเปิดเปลือกตาของเด็กชายหลี่เจียก็ชะงัก สีหน้าสลดลง และพูดกับแม่ของเด็กว่า ลูกของคุณตายเสียแล้ว คืนนั้นหมอจางสังหรณ์ใจ รีบเดินทางกลับไถจง พอเข้าบ้านก็รีบถามผู้ช่วยทันทีว่า พ่อแม่ของเด็กชายหลี่เจียโทรศัพท์มาหาหรือเปล่า ก็ได้รับคำตอบว่าโทร หมอจางลำพึง เหมือนรู้ว่าได้เกิดอะไรขึ้นแล้ว เราได้พยายามช่วยเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเขาไม่มีบุญกุศลอะไรจะต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรได้เลย ถึงจะช่วยอย่างไรก็ช่วยไม่ได้ หลังจากนั้น สี่สิบเก้า วัน พ่อแม่ของเด็กมาหาหมอจาง พอมาถึงก็คุกเข่าร้องไห้โฮ แม่ของเด็กสารภาพว่า หมอยอมเสียสละและไม่เก็บค่ายาค่ารักษา แต่ที่หมอให้ดิฉันไปทำบุญทำทาน ดิฉันกลับเสียดายเงิน ไม่ยอมทำ ลูกดิฉันจึงต้องตาย หมอได้แต่ปลอบใจ และแนะนำใหม่ว่า ให้สองสามีภรรยาไปทำบุญเสีย จะเป็นการชดเชยได้บ้าง ไม่มากก็น้อย จากนิตยสารวิชาการ วิทยาศาสตร์กับชีวิต